ครับ ก็สวัสดีพี่น้องครับ อีกเช่นเคยครับ พบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งครับ มื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศตอนจะเลิกงานนะครับ เปิดคลิปโดยผู้เฒ่าเต่าเขาเหลืองซานครับ อาจารย์อาครับ 115 บ้าพลังครับ มื้อนี้รับจ็อบพิเศษ โอ้ คือบรรทุกคักเนี่ยครับ <laughs> งานจ็อบเหรอครับผม โอ้ 115 บ้าพลังครับ ของแท้ครับพี่น้อง ฝั่งนี่ก็สิเป็น 175 ครับ JO 5D ของป๋าดี ของป๋าลงครับ ครูบาทเป็นผู้ควบคุม ฝั่งพุ้นก็สิเป็นโกเบโก้ มาร์ค 3 120 ครับ ขีด 3
ไปถ่ายอยู่ทางหนองตู หนองตูเด้อ
ถ่ายอยู่ทางหนองตูบ่
เออ อยู่โค้งนั่นละ จอดถ่ายอยู่โค้งนั่นละ
ครับผม พอดีที่ไปวันไหว ไปทางวันไหวบ่
โอ้ย ไปมาลี ทางมาลี
โอ้ ไปทางมาลี
ว่ามันไปอะ น้ำกบบอกมันน้ำมัน
โอเคครับ ห้วย คือสิปวดแท้ ฮะ คือปวดออกก้อนหมู่นี่มื้อเนี่ย <laughs> ลวงมือ ลวงมือได้ประมาณนี้ เนี่ย 115 บ้าพลังครับ โอ้ ของแท้เด้อพี่น้องเอ้ย ป๋าเหลียง ป๋าเหลียงครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอฟซีครับ บ่าวเปาบ่ค่อยได้ลงคลิปครับ ต่อไปนี้สิลงคลิปนะครับ ดูๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่ามันของไถนาเนาะครับ มื้อนี้เฮามาเจาะเอาหินครับพี่น้อง แล่นหินของเถ้าแก่ณรงค์ครับ ณรงค์ฟาร์มนะครับ หรือศรีรักษ์พาณิชย์นะครับ สำหรับเจ้ามาร์ค 3 นะครับ 120 ของเสี่ยลงนี่ก็ทำงานครับ จกหินครับพี่น้อง ดึงหินขึ้นครับ บรรยากาศอาจจะย้อนแสงนิดหน่อย บ่าวเปาอยู่เทิงหลังคารถครับ ถ่ายภาพมุมสูงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังครับ มันกะสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง อ้าว ตักแรกแหกหมาน เบิ่งว่าสิใส่จักตักเนาะพี่น้องเนาะ ตักแรกผ่านไปครับ ระยะเวลาในการปฏิบัติงานกะย่างกี่ขี่ก็มีแหละครับ 3 นาทีครับ ถ้าตักดินเต็ม <laughs> ฝั่งนี่ก็สิเป็นบ่อหินเก่าเขาเจ้าเนาะครับพี่น้อง เขาเจ้ามาลอกเอาแล้วนะครับ เฮามาเจาะเอาใหม่นะครับ สำหรับอาชีพแมคโครอาชีพรถดำเฮานับมือแห้งถอดถอยพี่น้องเอ้ยงานก็ได้ ถ้าสมมติว่าประชาชนเฮานี่ หรือว่าพี่น้องหลายๆคนเฮานี่บ่อึดเงินอึดคำนะครับทำมาค้าขายขึ้น งานก็สิหลายนะพี่น้องหวังว่าอนาคตข้างหน้าเศรษฐกิจสิดีขึ้นครับ ถ้าเศรษฐกิจดีอีหยังก็ดีครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการทำงานข้าวแลงนะครับ พี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดมีนา อยู่โน่นแน่นะครับทำการเกษตรปลูกมันปลูกฟังพี่ก็จะเป็นป่ากล้วยครับพี่น้องป่ากล้วยป่า ย่างบนนี้กระท่อมหรือหยังเขาเจ้าปลูกนี่ นะครับ หมุนหันเหนะครับ ไปตามยุคตามสมัยตามเศรษฐกิจนะครับ อันไหนปลูกได้เฮามีเงินมีคำเฮาก็ปลูกเนาะพี่น้อง สำหรับเจ้าฟ้าข้าม โอ้ รถใหม่เพิ่นพี่น้อง อ้าว จักปูแล้วเนาะข้าตะโมอยู่ ก็สิหลายอยู่ดอกครับ มีละ10ขึ้น เพราะว่ามันบ่เต็มอุ้มเนาะพี่น้อง บรรยากาศ การทำงานของบ่าวเปาครับเมื่อนี้ก็สิปิดจ็อบ พลรถสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้สั่นสั่นสั่นมีสั่นจักหน่อย เอาขาเวลา เดี๋ยวเบา โอ้ยบาสิรีวิว เอาคลิปหน้าซะเนาะพี่น้องเนาะรีวิวรถนี่ หันพี่น้องอยากเบิ่งรีวิวก็จังค่อยคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวบ่าวเปาสิรีวิวให้เต็มตัวเลยรีวิวแบบเต็มๆเลยครับสิรีวิวรถดำแต่ละคันที่บ่าวเปาไปเห็นเอาสีซะไป บ่าวเปาไปเห็นคันใดเดี๋ยวสิรีวิวแบบคลิปต่อคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแบบเจาะจงเลยครับ ว่ารถดำคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่การตกแต่งมีตัวไหนบ้างชิ้นไหนบ้าง เครื่องยนต์กี่แรงม้ากำลังแรงม้าเท่าไหร่ก็สิบอกพี่น้องก็สิอธิบายไปเลยนะครับเห็นหยังเนี่ยสิ รีวิวให้พี่น้องได้ติดตามรับชมคือกันนะครับบ่าวเปาเห็นหยังก็สิให้พี่น้องเห็นนำล่ะครับบัด โอ้บ่ทันได้เต็มอยู่บาดนี้ เป็นยังได้มานานเต็มเลยเนาะ คุณพ่อโชเฟอร์เอ้ย ก็มีโหลดแน่นะครับ ช้าแน่นะครับ เถ้าแก่ใหม่นะครับ เพิ่นบ่ทันได้วอร์มเครื่องวอร์มหยังดีนะพี่น้อง บ่ทันได้เข้าที่ครับ เอาพอจกไปได้ซะก่อน แล้วซั่นปีหน้าเพิ่นยังค่อยสิทำการใหม่นะครับ เพราะว่างานมันเร่งด่วนเข้ามานะครับ ก็บ่ทันได้แต่งได้หยังนะครับ รถก็อาจสิมีช้ามีโหลดมั่งก็ธรรมดาครับ การเริ่มต้นของเถ้าแก่ใหม่นะครับพี่น้อง ก็สิมีสะดุดกระทั่งกระท่องไปจักหน่อยนะครับ โอ้ แดดไล่เลยพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับ ในการรับชมก็ได้ มันบ่าวเปาบ่ได้ย่างลงไปนะครับ ถ่ายภาพมุมสูงบ่มีโดรนขึ้นเทิงหัวรถให้พี่น้องได้รับชมเลยบาด อ้าว เต็มแล้วนะครับ ฟังเสียงท่อเบิ่งสิหวานเจี๊ยบส่ำใดเนาะพี่น้อง ออกตัวน้ำเนื้อครับ สำหรับเจ้าเมกานะครับ JO5D นะครับ 175 หรือ 135 แล้วพี่น้อง อยู่ในเล่มนี่ ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับ น่าสิแมปสิหยังมาแล้วนะครับ ครู ถ่าแน่เด้อ ถ่าแน่ ถ่าอยู่หั่นล่ะ โอ้